คดีที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองท้องถิ่นโยงกับนักการเมืองระดับชาติเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยคดีก็ยังไม่สู่ศาลใช่ไหมฮะอีกเรื่องนึงคือที่เรากังวลคือเรื่องบูรณะหรือซ่อมแซมส่วนที่ค้ำยันพระเจดีย์ พันสี่ร้อย ปีเนี่ย ฤดูฝนที่ผ่านมาเราเราเห็นชัดเจนว่ามันเริ่มมีดินดินพังลงมาจำนวนมากซึ่งถ้ายังปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยผมคิดว่า มันจะเป็นอันตรายกับพระเจดีย์แล้วก็ยังพบว่าเนี่ยสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังมีการไปขุดหาสมบัติตามหลุมฝังศพของบรรพบุรุษ แสดงว่าเรื่องนี้มัน การตระหนักรู้ของประชาชนเนี่ยยังยังยังน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็จำเป็นว่าเราต้องจัดงานสักครั้งหนึ่งเพื่อจะบอกเล่าตอกย้ำให้ชาวบ้านว่าวันนี้เนี่ย หนึ่งเรื่องคดีความไปถึงไหนสองเรื่องการบูรณะซ่อมแซม ฐานพระเจดีย์เนี่ยจะทำยังไงให้คนเห็นความสำคัญให้คนตระหนักว่านี่มันเป็นสิ่งสำคัญของบ้านเมือง